ก่อนจบก้มกราบยกไหว้ช่อง3ฟาดหนักไม่ไว้หน้า เปิดเรตติ้งสาปซ่อนรัก ใครจะคิด ป้อมปางบรรพ์ช่อง7เกมพลิก แอบเสียดายพระนางเล่นดีแค่ไหนก็เอาไม่อยู่สาปซ่อนรักตอนจบทางช่อง3ฟาดหนักไม่ไว้หน้ากวาดเรตติ้งไปได้สูงถึง 4.13 กับฝีมือการแสดงขั้นเทพของสองแม่ระหว่างใหม่เจริญปุระและแหม่มแคทรียาแม็กอินทอชที่เปิดศึกวัดใจดวลกันวินาทีต่อวินาทีในฉากสุดท้ายเรียกว่าเป็นความเข้มข้นที่หลายคนจับตามองกันมายาวนานกับตอนจบที่โชว์ฝีมือรุ่นใหญ่หงใหม่เจริญปุระและภัทราแหม่มแคทรียาสองทีมแห่งตระกูลยินดีพงปรีชาเรียกว่าทั้งคู่จัดเต็มสมศักดิ์ศรีปิดตำนานวันนี้มีเบื้องหลังมาแอบสปอยเป็นน้ำจิ้มเบาๆกับฉากวัดใจพลิกเกมตอนจบเมื่อหงใหม่เจริญปุระเข้ามารอภัทราแหม่มแคทรียาถึงในบ้านหลังจากเพิ่งสูญเสียคนในบ้านไปแถมหลักฐานตัวบงการยังชี้ชัดมาที่หงภัทราตัดสินใจครั้งสุดท้ายหยิบปืนลงมาแต่ก็ต้องตกใจเมื่อหงมารอถึงที่แต่ท่าทีของหงวันนี้เปลี่ยนไปเพราะเธอมาด้วยอาการสิ้นหวังสำนึกผิดยอมรับโทษทุกอย่างและขอให้ปล่อยหนูนิ้งนิชาณัฐนิชาไปถึงขั้นคุกเข่าไหว้ขอร้องภัทราที่ถือปืนพร้อมเหนี่ยวไกตั้งตัวไม่ทันกับการพลิกเกมของหงขณะที่กำลังงงหงก็เปลี่ยนจากผู้แพ้เป็นผู้ชนะคุมเกมแทนโดยการจู่โจมแย่งปืนจากมือภัทราแบบไม่ทันตั้งตัวซึ่งตอนซ้อมใหม่กับแหม่มนัดคิวตอนจ่อปืนและแย่งปืนจนแม่นใหม่ก็กังวลกลัวทำแหม่มเจ็บส่วนแหม่มก็ย้ำกับทีมงานอยู่หลายรอบเรื่องความปลอดภัยของปืนพอเริ่มถ่ายใหม่เสียงพูดเริ่มสั่นน้ำตาเริ่มมาด้านแหม่มก็ไม่น้อยหน้าเกลียวกราดด่าไม่ยั้งจากนั้นใหม่องลงคุกเข่าไหว้น้ำตาไหลอาบแก้มแต่แม่เจ้าใหม่พลิกเกมจะมาสอยแหม่มซะเองฉากนี้ฟิวพอกกถ่าย2เทคเพื่อเก็บภาพซึ่งทั้งคู่ก็เล่นได้เหมือนเดิมเป๊ะพอสิ้นเสียงคัดพี่น้องคู่นี้ก็ปรีเข้าไหว้ขอโทษกันอย่างเร็วขอบอกว่าฉากนี้เซอร์ไพรส์คนดูแน่นอนเพราะสองแม่เขาใส่กันไม่ยั้งจบฉากจะกอดคอกันตุยหรือใครต้องเสียสละชีพอย่าไว้ใจคนเขียนบทเด็ดขาดส่วนเรตติ้งป้อมปางบรรพ์ตอนแรกคำชมมาเต็มแต่พลิกล็อกฮือฮาตั้งแต่เปิดโผสำหรับผลงานของวิกหมอชิตอย่างผู้จัดฝีมือดีบิ๊กหลอดสยมและลูกสาวคนเก่งไผ่ทิวอาภานุชกับละครป้อมปางบรรพ์ป้อมปางบรรพ์รวมทัพนักแสดงมากมายเป็นการโคจรมาเจอกันครั้งแรกของพระนางเคมีใหม่แบงค์อาทิตย์มาประกบคู่กับนางเอกดาวรุ่งปิ่นชรินพรและยังมีอีกคู่แจมมี่ปานิชดาประชันบทบาทฟิล์มกันกฤษเคาะลงจอต่อจากบ่วงวิมาลาล่าสุดละครออนแอร์ตอนแรกแล้วปรากฏว่าไม่ผิดหวังคำชมมาเต็มแต่ที่น่าเสียดายเรตติ้งออกสตาร์ทเพียง 3.0 เท่านั้นแฟนจอแก้วชิดจอรอดูได้ความสนุกเข้มข้นมีอีกเพียบชาวโซเชียลต่างคอมเมนต์ว่า คือช่วงที่ดูละครช่อง7แล้วขยันเมาส์อ่านเม้นทีวีดูปัดปาดพอรู้เรื่องฟังเสียงเอากลมๆเงยๆเน้นเป็นช่วงๆคือมันก็มันไปอีกแบบอะแต่กับป้อมบางบานตอนแรกทำเอามานั่งจุ้มปุ๊กหน้าทีวีแหงนหน้าตาดูแต่ทีวีเลยแหละเป็นงี้จริงๆคือละทิ้งทุกสิ่งดูแต่ละครแบบจริงจังมากชอบเรื่องราวของละครมากๆชวนติดตามสุดๆเคยอ่านจากหลายๆเม้นเหมือนบอกว่านิยายไม่สนุกเท่าไหร่แต่เป็นละครตอนแรกแล้วจากที่ดูชอบมากละครสนุกมีปมมีเรื่องราวในอดีตชวนให้ติดตามค้นโอ๊ยอยากดูอยากรู้เรื่องราวในอดีตชาติของแต่ละคนแล้ว